สวัสดีค่ะ นิชาจาก The Girl with CG วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ preview การใช้ Visual Studio ในการเขียน Add-on ให้กับ Blender เนาะ ซึ่ง Add-on ที่นิชาได้ทำการเขียนเนี่ย ก็จะเป็น Add-on ที่ใช้ Pie Menu ในการเลือก Selection สำหรับ Edit Mode เนาะ โอเคอ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าปัญหาของมันคืออะไรนะ นิชาจะเริ่มแบบนี้นะคะ โดยการกด Ctrl Shift P เนาะใน Visual Studio นะ จากนั้นเนี่ย เราก็จะไปที่ Blender Start เนาะ คลิกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เลือก Blender เวอร์ชันที่ต้องการจะทำการ Start เนาะ นิชาจะใช้เป็น Blender สามจุดหก นะ จากนั้นก็รอสักครู่เนาะ ตัวของ Visual Studio เนี่ย ก็จะไปเปิด Blender ให้เรานะนิชาจะทำการ add วัตถุเข้ามานะ โดยการกด Shift A เนาะ เลือกเป็น Mesh แล้วก็เลือกเป็น Cube แบบนี้นะ ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมี Full Keyboard เนี่ย สามารถที่จะทำการกด Tab แล้วก็ไปที่ Edit Mode ได้แบบนี้เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยน selection เนาะจากเดิมที่เป็นจุดแบบเนี้ย เราก็จะไปที่มุมบนซ้ายตัวนี้เนาะ แล้วก็ทำการคลิกเลือกแบบนี้ โอเคอะแต่ทีนี้ใน Blender เนี่ย มันก็จะมีคีย์ลัดให้เราอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นแบบ Full Keyboard ที่มี numpad มาให้ด้วยเนี่ย สามารถที่จะทำการกดเลขหนึ่งที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะ ก็จะเป็นเลขหนึ่งตัวนี้เนาะ จะไม่ได้เป็นเลขหนึ่งที่อยู่ใน numpad นะ อ่า จะเป็นเลขหนึ่งตัวนี้เนาะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ อันนี้จะจะทำการกดเลขหนึ่งนะ ก็จะเป็น selection แบบจุดเนาะ กดเลขสองตัวนี้ ก็จะเป็นการเปลี่ยน selection ให้เป็นแบบเส้น edge เนาะ กดเลขสามก็จะเป็นแบบ face นั่นเองนะ ทีนี้ปัญหามันจะอยู่ที่คนที่ใช้เป็นมินิคีย์บอร์ดเนี่ย มันจะไม่มี numpad เนาะ โน้ตบุ๊กบางรุ่นเนี่ยก็ยังเป็นแบบมินิคีย์บอร์ดอยู่เนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้การแก้ปัญหาเนี่ยก็คือก็คือใครที่ใช้เป็นมินิคีย์บอร์ดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีการ setting ตามนี้นะ ก็คือไปที่ Edit เนาะ ไปที่ Preference จากนั้นเนี่ย ตัว Input เนาะ แล้วตามปกติเนี่ยเราก็จะติ๊กถูกที่ Emulate Numpad แบบนี้นะ พอเราติ๊กถูกที่ Emulate Numpad เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย พอเรากดเลขหนึ่งที่คีย์บอร์ดเนาะ อ่า จะเห็นว่ามันจะกลายเป็น numpad แทนเนาะ กดเลขสอง ก็จะกลายเป็นแบบมุมนี้แทนนะ จะเป็นการจะเป็นการ control กล้องแทนเนาะ แล้วก็กดเลขสามมันจะเป็นด้านข้างแทน ก็หมายความว่าตรงส่วนนี้จะใช้คีย์ลัดสำหรับในการ selection ตัวนี้ไม่ได้นะ ต้องไป select ที่ด้านบนอย่างเดียวเนาะ อ่ะ ทีนี้นิชาก็จะกลับไปที่ Visual Studio เนาะ จากนั้นเนี่ย นิชาก็จะทำการกด Ctrl Shift P แล้วก็เลือกเป็น Blender Run Script แบบนี้ อ่ะ ข้างล่างก็จะมีการ Run Script เกิดขึ้นเนาะ ตรงส่วนนี้ ทีนี้นิชาก็จะกลับไปที่ตัวของ Blender ทีนี้คีย์ที่นิชาใช้เนี่ย ก็คือคีย์นี้ นิชาอยากจะให้การกดตัว A พร้อมกับกด Control ด้วยเนี่ย เป็นการใช้ Pie Menu เนาะในการเลือก selection อ่ะ ทีนี้นิชาก็จะจัดการกด Ctrl A นี่ ก็จะมี Pie Menu ตรงนี้ออกมาเนาะ เลือกเป็นแบบ Face นี่ ในขณะที่เรายังคงใช้ Emulate Numpad อยู่เนาะ ถ้าเกิดว่านิชากดเลขสองมันก็จะเป็นมุมมองแบบนี้ กดเลขหนึ่งก็จะเป็น Front View แบบนี้ โอเคอ่ะ ทีนี้นิชาก็กด Ctrl A เนาะ แล้วก็เลือกเป็นเส้น Edge แบบนี้ อ่า Ctrl A เลือกเป็น Vertex มันก็จะทำให้เราทำงานได้แบบรวดเร็วขึ้นเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะจัดการติดตั้ง Add-on กันนะ ซึ่ง Add-on ตัวนี้เดี๋ยวนิชาจะแจกฟรีให้นะคะ โอเคอ่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยนิชาก็จะไปที่ตัวของ Edit เนาะ ไปที่ Preference นะคะอ่าแล้วก็นิชาจะไปที่ Add-on เนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการคลิกที่ Install เนาะ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ของ Add-on เนาะ ก็จะเป็น Pie Selection อ่ะ จากนั้นก็ทำการคลิกในส่วนของไฟล์ zip ตัวนี้นะ แล้วก็จัดการ install ได้เลยนะ รอสักครู่เนาะ โอเค รอสักครู่นะ อ่ะ ทีนี้จะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้ติ๊กให้เราละ ก็คือ Pie Selection ตัวนี้เนาะ หรือว่าจะทำการ search ก็ได้นะ อ่ะ น่าจะมาละ Pie อ่ะ Pie Selection ตัวนี้เนาะ นี่เรียบร้อย อันนี้ก็จะมีdetail ที่เราได้ทำการพิมพ์ไว้นะ ก็จะเป็น selection with pie menu in edit mode เนาะ โอเค อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย refresh สักหนึ่งครั้งแล้วก็ทำการปิด หรือว่าจะมาที่ขีด สาม ขีดตรงนี้แล้วก็ทำการ save preference ก็ได้เนาะ โอเคอ่ะทีนี้เราจะมาทดลองกันนะ นิชาก็ทำการกด Shift A เนาะ เลือกเป็นเอ่อเป็น plane แล้วกันนะ กดแท็บเนาะไปที่ Edit Mode แล้วก็กด Ctrl A ค้างไว้แล้วก็เลือกเป็นอ่าเลือกเป็นเลือกเป็นเส้น Edge แบบนี้ อืม โอเค ใช้ได้ ยู วี Sphere กดแท็บไปที่ Edit Mode กด Ctrl A ค้างไว้นะ แล้วก็เลือกเป็น Bar Vertex นี่ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ Add on Pie Selection เนาะ เดี๋ยวนิชาจะแจกให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับนิชาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย